เอาละครับ ไฟเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าวินัยจราจรคันแรกครับคันแรกของเราจะไปแล้ว รถติดตายหานะครับนี่ครับสันดานของคนไทยครับ เนี่ยครับแซงไปแล้วครับ2คันครับ คันที่3ครับไปแล้วครับ แล้วก็คันที่4ครับ ไปแล้วครับโอ้โหบี้กันสนั่นปั่นปื้นแล้วครับ ทั้งที่เป็นเลนย้อนสอนนะ มันก็ยังจะบุ่นกันไปอยู่อ้าวคนเมืองด้วย นะครับวินัยจราจรของคนไทยครับ อันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกไปเลยแยกอัษฎาธรเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับอยากเจออยากพบ ภาพแบบนี้ก็มาได้เลยครับถนนสายนี้เฉพาะเวลาตอนเย็นๆเลิกเรียนนะครับ